สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผมเกมอากาศนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ สิบ อันดับนะครับ วันนี้ก็จะมาจัด สิบ อันดับ นักแคสเกมไทยที่มียอด Subscribe เยอะที่สุดนะครับ อันดับที่ สิบ คุณกาย Channel คุณกาย Channel นั้นมียอด Subscribe ถึง สี่แสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย คน และวิวรวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปดล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ครั้ง อันดับที่ เก้า KNCraZy KNCraZy มียอด Subscribe ทั้งหมดคือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย คน และวิวรวมทั้งสิ้น เก้าสิบล้านสามแสนเก้าหมื่น ครั้ง อันดับที่ แปด Maser Gamer Maser Gamer นั้นมียอดผู้ Subscribe ทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย คน จำนวนวิวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน นับเป็นวิวที่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด กันเลยทีเดียว อันดับที่ เจ็ด Tackle สี่แปดสองหก หรือ tackel minecraft มียอดวิว เอ้ย มียอดผู้ติดตามทั้งสิ้น เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน คน และจำนวนวิวทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพัน ครั้ง อันดับที่ หก Xcrosz Xcrosz มียอด Subscribe ทั้งสิ้น แปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คน วิวรวมอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านสองหมื่นหกพัน ครั้ง อันดับที่ ห้า ทีม Gary Movie ไทย หรือก็คือลุงพีนั่นเอง มียอด Subscribe ทั้งสิ้น เก้าแสนห้าหมื่นสามร้อย คน และวิวรวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบห้าล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ครั้ง อันดับที่ สี่ Zbing z มียอด Subscribe ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองหมื่นสองพันสามร้อย คน วิวรวมอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสองล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย ครั้ง อันดับที่ สาม สกิดทีวี มียอด Subscribe ทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย คน และวิวรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครั้ง อันดับที่ สอง BayRiffer หรือก็คือพี่เบย์นั่นเอง มีผู้ Subscribe ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คน มียอดวิวรวมทั้งสิ้น สามร้อยหกล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ครั้ง แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งก็คงจะเดาไม่ยากเลยว่าเป็นใคร อันดับที่หนึ่งก็คือ Mister Heart Rocker หรือก็คือพี่เอกนั่นเอง มียอด Subscribe ทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ยอดวิวรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ครั้ง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ Subscribe และแชร์ แล้วก็อย่าลืมไปไลค์แฟนเพจของเราด้วย เราก็จะมีกิจกรรมครบ สองหมื่น Subscribe จะเป็นอะไรก็ต้องติดตามกันต่อไป แล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ